สามเณรภาคฤดูร้อนจากวัดสิริกมราวาสเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร รุ่นที่ 13 ประจำปี 2560 จำนวน 75 รูปวันนี้ได้เดินธุดงค์มาที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จำนวน 75 รูป สามเณรทุกคนมี คาถาแห่งความสำเร็จคือ
สิ่งใดยากทำมากมากมันก็ง่ายฝึกจึงได้ทำจึงเป็นจึงจะเห็นผลสำเร็จ
เยาวชนทั้งหลายได้เข้ามาในโครงการบรรพชาครั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน สิ้นสุดวันที่ 30 เมษายนก็คือวันนี้ สามเณรนั้นได้เข้ามาเพื่อจะศึกษาพระธรรมเล่าเรียนพระวินัยและซึมซับหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะได้เป็นคนดีของพ่อของแม่เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติสืบต่อไป และด้วยความเห็นที่มีความเห็นเป็นห่วงพุทธศาสนา แสงเทียนส่อง
2,000 ปี ที่พ่อจุดใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วหนา หากพวกเรายังโง่เขลาเบาปัญญาอีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำเทศ
สู้ไม่สู้
สู้
ไหวไม่ไหว
ไหว